ครับก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนส.3 กนะครับนส.3 ก ไอ้นส.3 กนี้เราสามารถครอบครองปรปักษ์ได้หรือไม่นะครับ อันนี้คือประเด็นหลักๆที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะฮะ อันนี้คือประเด็นหลักนะ ก่อนจะไปดูตัวอย่างนะครับ ไปดูตัวบทกฎหมายก่อนนะครับ ไอ้เรื่องการครอบครองปรปักษ์นะครับ มันจะอยู่ที่มาตรา 1382 แห่ง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ เขาบอกว่า 1 นะ บุคคลใดครอบครองนะครับ ทรัพย์สินของผู้อื่นนะครับ ไว้ 2 โดยความสงบ และโดยเปิดเผย ด้วยเจตนาเป็นเจ้าของมี 3 อย่างนะ โดยความสงบและโดยเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของ 3 นะฮะ อันนี้จะแบ่งแยกนะ ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ต้องครอบครองติดต่อกันเป็นเวลา 10 ปีนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสังหาริมทรัพย์เนี่ย อย่างเช่นรถยนต์อะไรเงี้ย ต้องได้ครอบครองแบบติดต่อกันเป็นเวลา 5 ปีนะครับ แบบเนี้ยนะครับ ถ้าครอบครองของผู้อื่นแบบเนี้ย ท่านว่าบุคคลนั้นได้กรรมสิทธิ์นะ ท่านว่าบุคคลนั้นได้กรรมสิทธิ์ ทีนี้ มาสู่ประเด็นที่เราตั้งเอาไว้นะครับว่า ไอ้นส.3 กเนี่ยมัน ครอบครองปรปักษ์ ได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็มีฎีกาตัดสินไว้เยอะแยะนะครับ ฎีกาที่ผมยกมาเนี่ยเป็นฎีกาที่ 1369 ปี 58 นะครับ ฎีกานี้ก็ตัดสินวางแนว เหมือนเดิมนะครับ ก็บอกว่า บุคคลนะครับจะได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินของผู้อื่นนะครับ ที่ดินนั้นนะ จะต้องเป็นที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์เสียก่อน จึงจะอ้างการครอบครองปรปักษ์ได้นะครับ เมื่อที่ดินพิพาทเนี่ยเป็นนส.3 กนะครับ ที่มีเพียงสิทธิครอบครองนะครับ โจทก์จึงไม่อาจอ้างการครอบครองปรปักษ์ในที่ดินพิพาทได้ สรุปนะครับ การครอบครองปรปักษ์นะครับ ในที่ดินนะที่ดินนั้นต้องเป็น กรรมสิทธิ์นะมันถึงจะครอบครองปรปักษ์ได้ ถ้าที่ดินนั้นนะครับมันเป็นเพียงสิทธิครอบครอง อย่างเช่นนส.3 กอย่างที่ผมพูดนะครับ แบบนี้มันจะใช้ 1382 ไม่ได้ มันจะครอบครองปรปักษ์ไม่ได้นะฮะ ทีนี้ประเด็นต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่าไอ้นส.3 กนะครับ ทีแรกมันเป็นนส.3 กแหละ ตอนเข้าไปครอบครองนะฮะ แล้วต่อมานส.3 กนั้นมันได้แปรสภาพ หรือว่ามันได้ออกเป็นโฉนดนะในภายหลังนะครับ ไอ้คนที่ครอบครองนส.3 กแล้วก็ได้ อยู่ในที่ดินที่มีโฉนดนั้น จะครอบครองปรปักษ์จะอ้างการครอบครองปรปักษ์ได้ไหมอย่างไรนะครับ อันนี้นะครับผมนำมาจากคำพิพากษาศาลฎีกาที่3980 ปี 58 นะครับฎีกาที่ 3980 ปี 58 นะครับ เรื่องราวมีอยู่ว่านายกอไก่นะครับ เข้าครอบครองนส3กของนายขอไข่ตอนปี 43 นะ ตอนปี 43 ทีนี้ ปี 51 ครับ ปี 51 กรมที่ดินก็ออกโฉนดที่ดินให้กับนส3แปลงนี้นะครับ แปลงเดียวกันนะครับ แต่ว่าออกเป็นโฉนดนะ ทีเนี้ย พอ มันครบ10 ปีแล้วนะครับ นายกก็ไป ฟ้อง นายขอนะครับ ไปฟ้องนายขอว่าเนี่ยตัวเองมีสิทธิ์ได้ที่ดินผืนนี้เพราะว่าตัวเอง ครอบครองนะครับ มา เกิน10 ปีแล้วนะครับ10 ปีขึ้นไปแล้วนะฮะ แบบนี้นะครับ นายกข้ออ้างของนายกนี่มันฟังขึ้นหรือไม่นะครับ นั่นสิ คือไอ้การครอบครองปรปักษ์เนี่ยมันเริ่มนับตั้งแต่ตอนไหนนะครับเริ่มนับตั้งแต่ปี 2543 ไปจนถึง ปี 56 หรือว่า นับตั้งแต่ปี 51 ไปจนถึงปี 56 นะครับ ไปดูกันนะครับ ศาลนะครับท่านได้วินิจฉัยว่านะครับทางราชการนะ เพิ่งออกโฉนดที่ดินเลขที่ 54893 ให้แก่นาย ขอนะครับก็คือคนที่ถูกฟ้องนั่นแหละ เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ปี 51 นะครับ นับถึงวันที่นายกฟ้องคดีเมื่อวันที่ 15 มกราคม 56 ยังไม่ถึง 10 ปีนะครับ พอเห็น คำตอบลางๆแล้วใช่ไหมนะฮะว่าเขาเริ่มนับตั้งแต่วันไหนนะครับ แล้วศาลก็วินิจฉัยต่อไปว่า แม้กอไก่เนี่ยจะอ้างว่าตนได้เข้าครอบครองที่พิพาทมาตั้งแต่ปี 43 ซึ่งในขณะนั้นทางพิพาทเป็นส่วนหนึ่งของที่ดินเดิมนะครับตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์ก็คือนส3ก เลขที่ 2623 ของนายขอไข่นะครับ นายกเนี่ย ก็ไม่อาจนับระยะเวลาครอบครองที่มีอยู่แต่เดิมนะ มารวมเข้ากับระยะเวลาครอบครองที่ดินได้นะครับก็คือไม่อาจนับเอาระยะเวลาตอนที่ครอบครองที่ดินตอนที่เป็นนส3กเนี่ย ตรงเนี้ยไม่นับนะครับเขาจะนับตอนที่ที่ดินเป็นโฉนดแล้วนะฮะ ศาลให้เหตุผลว่าเพราะ การได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินของผู้อื่นนะโดยการครอบครองปรปักษ์ จะมีได้แต่เฉพาะที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นนะฮะ ที่ดินนะครับที่มีเพียงสิทธิครอบครองตามหนังสือรับรองการทำประโยชน์ในนส.3 กเนี่ย ไม่ว่าโจทก์อันนี้ก็คือกไก่นะครับ จะครอบครองมานานเพียงใดก็ไม่ได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1382 นะ กล่าวโดยสรุปนะครับนส.3 กมันครอบครองปรปักษ์ได้หรือไม่เราจะอ้างการครอบครองปรปักษ์นส.3 กได้หรือไม่คำตอบคือ ไม่ได้ประเด็นที่2หากนส.3 กเนี่ยมันได้แปรสภาพเป็นโฉนดแล้วนะครับ ผู้ที่ครอบครองนส.3 กนั้นอยู่เนี่ย จะอ้างการครอบครองปรปักษ์ได้หรือไม่อย่างไรคำตอบคืออ้างได้นะแต่ว่าการนับระยะเวลานะครับ ไม่ได้นับระยะเวลาตอนที่เข้าไปครอบครองนะครับ ให้เริ่มนับระยะเวลาตอนที่นส.3 กนั้นได้ถูกแปรสภาพเป็นโฉนดแล้วนะครับก็คือเป็นโฉนดแล้วครอบครองมา10 ปีอย่างเงี้ยคุณก็จะได้กรรมสิทธิ์ไปโดยการครอบครองปรปักษ์นะครับ แต่ถ้า เป็นโฉนดแล้วครอบครองมายังไม่ถึง10 ปีอันนี้ก็ ยังไม่ได้กรรมสิทธิ์นะฮะตามฎีกาที่ผมว่ามาเมื่อตะกี้นะครับ โอเคนะฮะคิดว่าน่าจะ เก็ตพอสมควรนะครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ